เป็นระบบที่เป็นส่วนผสมที่ต้องมีความสมดุลกัน ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เจตจำนงของพรรคก้าวไกลในอดีตที่ทำมาก็เพื่อที่จะรักษาสมดุลของคำว่า constitution แล้วก็คำว่า monarchy เพื่อให้เป็นระบอบนี้สืบไปไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเป็นระบอบแบบอื่นได้
ประเด็นนี้ล่าสุดก่อนเลย คุณพิธาไปพบกับบรรดาท่านทูต สิบแปด ประเทศใช่ไหมครับ
ครับ
ที่สถานทูตเยอรมันนะคุณผู้ชมลองดูภาพเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ซึ่งวันศุกร์เนี่ยพรรคก้าวไกลก็มีแถลงเเหมือนกับเป็นข้อต่อสู้คดีนะครั้งสุดท้ายนะที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเพราะว่าภาพนี้เนี่ยกำลังถูกกล่าวหาย้อนกลับว่าคุณชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่า
ตอนเย็น ตอนเย็นครับ ครับ ครับไม่ได้ชักศึกเข้าบ้านครับเดี๋ยวต้องอธิบายให้ให้เข้าใจก่อนเพราะว่าตอนนี้คนกำลังสับสนแล้วก็เอาสองรูปมาผสมกันนะครับแม้แต่กระทั่งคุณราวิทย์เมื่อกี้ก็พูดอาจจะไม่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนักนะครับเป็นอย่างนี้ครับก็คือภาพแรกที่เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นอันนี้เนี่ยคือที่พลาซ่าแอทนีนะครับเป็นสถานที่ทำการของ อี ยู นะครับทูต อี ยู ทั้งหมด สิบแปด ประเทศซึ่งผมไปที่นั่นน่าจะเป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าในชีวิตการเมืองนะครับก็ประมาณทุกๆ สี่ห้า เดือนเนี่ยก็จะไปแลกเปลี่ยนกันครั้งหนึ่งนะครับอย่างแล้วก็โดยที่มีความต่อเนื่องกันมาตลอดอย่างเช่นเรื่อง ไอ ยู ยู ประมง ไอ ยู ยู นี่ก็เป็นเรื่องที่ทางยุโรปมีความ concern นะครับเรื่อง ซี แบม เรื่อง ซี แบม นี่ก็คือหมายความว่าอีกหน่อยสินค้าที่จะต้องนำเข้ายุโรปเนี่ยต้องเสียภาษีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเหล็กหรืออาจจะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการเกษตรที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วแน่นอนก็มีเรื่องพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับเรื่องเกี่ยวกับประชาธิปไตยเล็กน้อยอันนี้วางไว้ก่อนนะครับส่วนอีกรูปหนึ่งรูปที่สองที่สามที่เมื่อกี้ที่เอาขึ้นมาเนี่ยมีมีผสมกันอีกอีกรูปที่สองนี่คือเป็นการทานข้าวกลางวันนะครับทานข้าวกลางวันก็ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่ผมไปอีกท่านที่เห็นอยู่นี้ก็คือท่านทูตของ เยอรมันซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศไม่ได้มีแค่ประเทศเยอรมันหรือว่า อี ยู ละก็จะมีตัวแทนของสหรัฐตัวแทนของแคนาดาญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็อังกฤษฝรั่งเศสก็คือจะเป็นทูต อีกกลุ่มหนึ่งที่ทานข้าวทานเลี้ยงเป็นสวีเดนนะครับเนเธอร์แลนด์อันนี้ก็คือกินข้าวแล้วก็พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ในช่วง หนึ่งอาทิตย์ที่จะถึงนี้คราวนี้ รายละเอียดเนี่ยถ้ายังอยากจะสอบถามผมยินดีให้ให้ได้มีพูดคุยกันว่าไม่ใช่เป็นการชักศึกเข้าบ้านเดี๋ยวขอพูดจบก่อน
ว่าคุยอะไรกันบ้างนะ โอเคเชิญครับ
ที่ว่าไม่ได้เป็นการชักศึกเข้าบ้านเพราะอันที่หนึ่งก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนกันโดยปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมันไม่มี ใครที่จะมากดดันหรือจะมาบอกได้ว่าประเทศไทยควรที่จะดำเนินการอย่างไรอย่างที่เราก็ไม่ไปกดดันก็เหมือนกันผมกลับเป็นคนที่จะไปอธิบายให้ให้เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแล้วก็ความเจตจำนงในมุมของเราว่าเราต้องการที่จะรักษาทำนุบำรุงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขทั้งโลกนี่มีระบบแบบเราอยู่กี่ประเทศ สี่สิบสี่ ประเทศ รวมถึงคนที่นั่งอยู่ในโต๊ะนั้น ผมเป็นคนที่เข้าไปอธิบายให้ฟังด้วยมารยาททางการทูตเท่าที่ผมพูดเนี่ยผมต้องพูดเฉพาะที่ผมพูดไม่ใช่ว่าคนอื่นก็พูดอะไรกับเราถูกไหมผมก็บอกเขาว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกันหรอก นิยามของคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือ constitutional monarchy ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องมี constitution รัฐธรรมนูญที่ดูแลประชาชนกับ monarchy คือสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ผมในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่เคยคิดว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เหมือนอย่างประเทศทางฝั่งซ้ายเหมือนทางประเทศทางฝั่งขวา เราก็มีนิยามความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแบบไทยของของเราเพราะเราก็มีประวัติศาสตร์ชาติของเรามา แต่สิ่งที่อาจจะดู แล้วแลกเปลี่ยนกันได้ก็คือว่า เป็นระบบที่เป็นส่วนผสมที่ต้องมีความสมดุลกัน ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ความเจตจำนงของพรรคก้าวไกลในอดีตที่ทำมา ก็เพื่อที่จะรักษาสมดุลของคำว่า constitution แล้วก็คำว่า monarchy เพื่อให้เป็นระบอบนี้สืบไปไม่มีทางที่จะเปลี่ยนเป็นระบอบแบบอื่นได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามที่จะ
คุณพิธาย้ำกับท่านทูตหลายๆประเทศแบบนี้
อธิบาย ผมก็อธิบายมาโดยตลอดว่าต้องการที่จะต้องการทำให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้า โดยที่รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ แต่ด้วย ด้วยความที่เป็นวิชามนุษย์ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเนี่ยการที่เราไม่รักษาสมดุลแล้วบอกว่าจะให้ระบบนี้หยุดนิ่ง ไม่ต้องปรับเปลี่ยนกับโลก ไม่ต้องปรับเปลี่ยนกับสังคม อันนั้นนะคือเป็นจุดที่ คนที่ไม่ต้องการเห็นระบอบนี้เปลี่ยนไปกับในสิ่งที่อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ในความรู้สึกของยุคสมัยที่ต่างไป หรือทำให้คำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนแปลกแยกออกไปต่างหาก อันนั้นนะคือสิ่งที่ที่อันตราย ซึ่งพรรคก้าวไกลมีความตั้งใจที่จะเป็นสะพานระหว่างสิ่งเก่าที่เราเคารพรัก เพื่อที่จะประสานกับสิ่งใหม่ที่เราก็ยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้คือวิธีในการแสดงความจงรักภักดีแบบแบบของพรรคก้าวไกล เพราะเราต้องการที่จะให้พระองค์ท่านเป็นที่เคารพสักการะอยู่เหนือการเมือง ไม่ให้ใครเอาพระองค์ท่านมาโจมตีทางการเมือง ทั้งๆที่จริงๆแล้วรวมถึงผู้สื่อข่าวต่างประเทศ และทูตานุทูตอาจจะไม่ใช่ที่อยู่ในวงนี้ผมผมไม่ได้หมายถึงในวงนี้เขาก็ถามบอกว่าเฮ้ยฟังตอนที่เลือกนายก แล้วมีพรรคการเมืองหนึ่งบอกว่าโหวตให้คุณเป็นนายกตามที่ประชาชนเลือกคุณมาไม่ได้ เพราะว่าเรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์หรือเปล่า ผมก็ตอบไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย ผมคิดว่ามันมีอะไรที่ลึกไปกว่านั้น แต่ว่าพระองค์ท่านไม่ทรงเกี่ยวข้องกับทางการเมืองในระบอบ constitutional monarchy ในระบบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยเราเป็นเรื่องของเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของสามัญชน พระองค์ท่าน ถูกเคารพสักการะไว้อยู่เหนือการเมืองไม่เราต่างหากที่เห็นว่าไม่อยากให้ใครเนี่ยเอานำพระองค์ท่านลงมาเกี่ยวข้องกับการทำลายล้างกันทางการเมือง นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ผมต้องคอย คอย defend คอยปกป้องคอย ที่ต้องแก้นี่ก็คือทุกครั้งที่เวลามีสหประชาชาติเข้ามาแล้วบอกว่ามี ยู พี อาร์ แล้วบอกว่าสิทธิมนุษยชนไทยมีเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีเรื่องอุ้มหายซ้อมทรมานมีเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์หายที่เพชรบุรีแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวข้องเราอยากจะเป็นสะพาน เชื่อมสถาบันพระมหากษัตริย์กับต่างประเทศเพื่อให้พระบารมีของพระองค์ท่านไม่ถูกไม่ถูก criticize อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นบางทีบางคนอาจจะมีข้อกังขา
ว่าไปเจอกับท่านทูตในขณะจังหวะที่
อ่าบอกว่าพรรคก้าวไกลนี่มัน
จะถูกยุบ
พรรคก้าวไกลนี่คิดเหมือนฝรั่ง
อ่าจะเอาแต่ฝรั่ง
ผมนี่ ผมนี่เด็กเมืองนอกจบ ซี ไอ เอ ฮอกวอตส์แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณไม่รู้หรอกว่าว่าความเป็นไทยในในแบบของเราที่ที่เติบโตมาในยุควัยอย่างอย่างของผมเนี่ย
ครับ
รวมถึงคำต่อสู้คำชี้แจงกับศาลรัฐธรรมนูญในการชี้แจงครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มาจากการเรียนรู้จากความคิดแบบไทยๆด้วยยกตัวอย่างก็คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ที่กำลังจะตัดสินเนี่ยท่านก็เคยเขียนหนังสือ ครบรอบ เก้าสิบสอง ปีธรรมศาสตร์ผมก็เป็นคนอ่านท่านอาจจะไม่เคยสอนผมแต่ผมก็รุ่นรุ่นเด็กเด็กธรรมศาสตร์นะท่านเป็นคณบดีรัฐศาสตร์ผมก็อ่านหนังสือของท่านเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าผมจะไปอยู่เมืองนอกเมืองนาอะไรไม่ได้มีความคิดว่า เราจะต้องไปเหมือนประเทศอื่นหรือต้องอนุญาตให้ประเทศอื่นเข้ามากดดันเราแต่ในขณะเดียวกันเราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลกเราก็ปฏิเสธไม่ได้ไหมว่าเราต้องค้าขายกับเขาเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรจากเขาเนี่ยมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของสากลโลกแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องคิดว่าเราจะต้องเหมือนประเทศนู้นประเทศนี้เพราะเราเชื่อว่าระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแบบไทยก็คือแบบไทยแต่สิ่งที่เราสามารถที่จะเห็นภาพจากระบอบนี้ซึ่งมีอยู่ สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกเท่าที่ผมเช็คจากทางสภาเนี่ยทุกทุกระบอบเนี่ยถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันไปมีอยู่ที่เหมือนกันก็คือว่าหยุดนิ่งตายตัวไม่ได้ต้องมีความยืดหยุ่นและสามารถที่จะประสานเข้ากับประชาชนได้
อันนี้ที่เหมือน
อันนี้คือที่เหมือน
แต่ว่าสมดุลของแต่ละประเทศมันอาจจะไม่เหมือน
ใช่แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะให้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เรารักในอดีตเราใช้วิธีว่าต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วกดปราบประชาชนด้วยอำนาจทหารหรืออำนาจทางกฎหมายเนี่ยนิติสงครามเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามีประเทศไหนที่ทำอย่างนี้แล้วแล้วยัง แล้วยังจะเป็นอย่างนี้ได้ในระบบที่เป็นมีคำว่ามีคำว่า
ฉะนั้น
democracy กับคำว่า constitution อยู่ด้วยกันแรงๆนะที่ผสมกันอย่างสมดุลกลมกล่อมเนี่ยผมว่าจะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในระบบปกครองอย่างนี้สืบไปมั่นคงสถาพรเยี่ยงนานาอารยประเทศเพราะฉะนั้นจบคำคำถามนี้ก่อนก็คือว่าไม่ได้ไม่ได้แน่นอนไม่ได้
เป็นคน defend แทนด้วยซ้ำ
ถูกต้องไม่ได้ต้องการให้ต่างชาติอะไรมากดดันหรือว่าอะไรยังไงผมก็คิดว่าต่างชาติเขาก็เฝ้าเฝ้าดูอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมากดดันระบบศาลอะไรอย่างที่กังวลใจเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ากังวลใจไปถึงขนาด
ในสิ่งที่ต่างชาติเขาอาจจะ
ทำเนียบรัฐบาล เพราะว่าเห็นเว็บไซต์ไทยกอล์ฟเนี่ยมี
เว็บไซต์ของทำเนียบ
ของทำเนียบเลยเนี่ยมีขึ้นมาเมื่อเช้าไม่รู้ว่าเอาลงไปยังตอนกลางวันแต่ก็บอกว่ามีคำพูดอะไรที่บอกว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ยุบพรรคก้าวไกลจะทำให้เห็นต่างเห็นว่าศาลสามารถถูกกดดันได้โดยต่างประเทศหรืออะไรทำนองนี้นะผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมงงมากว่าโอ้โหขึ้นเว็บ ขึ้นเว็บของไทยคู่ฟ้าเลยแล้วผมก็เลยงงว่ามันเป็นเรื่องตุลาการทางฝั่ง
ทำเนียบ
judicial แต่ว่าไม่ได้เป็นฝั่งของทางรัฐบาลแต่ขึ้นมานี่ก็เห็นคุณวิโรจน์กับคุณไอติมพริษฐ์ก็ถามไปทาง รัฐบาลทางผู้นำรัฐบาลว่าปล่อยให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นขึ้นมาชี้นำศาลได้ยังไงว่าควรยุบพรรคก้าวไกลเป็นต้นซึ่งผมอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าเห็นว่าเขาถ้าถ้าตอนเช้าก่อนที่เข้ามาเนี่ยเห็นอยู่แต่เมื่อกี้ตอนนี้เข้ามาเห็นว่าเอาออกลงแล้ว
แต่ประเด็นคือมันไปโพสต์ในเว็บไซต์เป็นทางการของทำเนียบรัฐบาล
เหมือนเหมือนมีโฆษกของ
มันก็เลย
White House ทำเนียบขาวไปสัมภาษณ์ว่ามีคนควรที่จะโดนศาลตัดสินอย่างนี้ไหมแล้วก็เอาไปขึ้นในเว็บ white house dot gov อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าในระบบแบบนี้มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้
ครับ
แต่ก็ยังยืนยันครับว่าว่าเราก็คิดในวิธีการปกครองแบบไทยๆตามที่ ตามประวัติศาสตร์ชาติไทยมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยหลายชุดความคิดที่ทำให้ผม เป็นตัวในตัวทุกวันนี้เนี่ยก็มาจากหนังสือหลายๆเล่มที่อาจารย์ จากธรรมศาสตร์นะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านเป็นคนเขียนขึ้นมาเองผมคงไม่เอ่ยนามว่าเป็นท่านไหนหรือหนังสือเล่มอะไรเพราะว่าผมก็คิดว่าท่านคง
ท่านประธานครับผมบอกให้ <laughs> เพราะอ่านหนังสือท่านเหมือนกันครับ
ท่านท่านท่านคงไม่ปรารถนาให้ผมพูด ผมก็เคารพเคารพท่านแล้วก็ไม่อยากให้เป็นนั่นออกมาแต่ว่าก็ในระหว่างที่สู้คดีมาตั้งแต่ มกราจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ได้เห็นความคิดเห็นของอาจารย์หลายท่านเพราะศาลรัฐธรรมนูญก็ถามว่าโอเค เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ใช่ไหมนิยามของคำว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในแบบไทยคืออะไรต่างชาติคิดเห็นกับไทยอย่างไรเวลาสหประชาชาติมองสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยมีอะไรที่กระทบพระบารมีท่านไหมทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ทางทางศาลรัฐธรรมนูญเรียกผู้เชี่ยวชาญมาผมก็ได้มีโอกาสอ่าน แล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้อ่านหนังสือเก่าๆว่า constitutional monarchy แบบไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรานิยามกันยังไงใช่ไหมก็ก็ได้เห็นภาพตรงนี้เพราะฉะนั้นผมต้องเรียนชัดเจนว่าไม่ได้มีไม่ได้เป็น product ของ ซี ไอ เอ ไม่ได้มีความคิดแบบสหรัฐอเมริกาพ่อก็โตมาจากสำเพ็งเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีความเป็นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะให้ชักศึกเข้าบ้านหรือว่าอะไรอย่างนั้นผมก็แค่คิดว่าในระบบในแบบของเรา
ผมผมคงไม่ถามว่าคุณพิ